เมื่อโลกนี้ไร้แสงแห่งอาทิตย์ จะมืดมิดมองอะไรก็ไม่เห็น คนไม่ยอมฟังธรรมมักลำเค็ญเพราะไม่เห็นดีชั่วที่ตัวธรรม สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพนี่คือรายการเรื่องเล่าชาวบ้านผมอาจารย์ยอดรายงานตัวครับ วันนี้จะเล่าเรื่องของนายชุมพล นายชุมพลคนนี้บ้านอยู่จังหวัดเชียงใหม่ เขาเกิดที่นั่นแล้วก็มีเมียเป็นคนที่นั่นอีกด้วย เขามาจากครอบครัวที่ยากจนเรียนหนังสือมาน้อย พอเขาโตเขาจึงทำงานหลายอย่างเป็นลูกจ้างหลายที่ ขับมอเตอร์ไซค์ส่งของส่งเอกสารแล้วก็เป็นลูกจ้างขับรถปิกอัพส่งของด้วย แต่ว่าดั้งเดิมนั้นบ้านช่องเขามันก็เป็น บ้านหลังเล็กๆเป็นบ้านของพ่อแม่เขาเองเขาเกิดแล้วก็อยู่กับพ่อแม่มาด้วยฐานะที่ไม่ค่อยจะดีเลย มันก็ทำให้เขาอยากจะมีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น เมื่อเขาเติบใหญ่ขึ้นมาเขาก็เร่งหากินสร้างฐานะของเขาเองด้วยความบากบั่น เขามีลูกชายหญิงสามคนเมียเขาก็เป็นคนดี รักกันอ่าเข้าใจกัน นิสัยใจคอก็ไปกันได้ก็แต่งงานกัน ที่เจอเจอเมียคนนี้ก็เพราะเดิมทำงานอยู่ด้วยกันที่ร้านอาหารแห่งหนึ่งพอแต่งงานกันแล้วก็ จำเป็นจะต้องออกจากที่ทำงานนั้นเพราะว่าร้านอาหารนั้นไปไม่รอด ตอนออกมาก็คุยกันว่าตกงานก็ไม่เป็นไรจะต้องทำมาหากินกันเองอยู่แล้ว เพราะว่าก่อนนั้นก็เคยคิดกันเอาไว้แล้วว่าถ้าพอจะลืมตาอ้าปากได้ก็จะไม่ไปอยู่เป็นลูกจ้างเขาต่อไปแล้ว เพราะถ้าหากว่ายังอยู่ที่ร้านมันก็คงจะต้องเป็นลูกจ้างเขาไปจนวันตาย ออกมาค้าขายเองมันน่าจะดีกว่า เมียเขาก็พอจะมีฝีมือทำอาหารอร่อยก็เลยเปิดร้าน ทีแรกหารถเข็นมาได้ก็ขายก๋วยเตี๋ยวกันก่อนก็พอขายได้ แต่มันก็ไม่ค่อยดีเลยตอนนั้นก็มีลูกแล้วด้วยแม้ขายจะไม่ค่อยดีนักแต่ก็ทน และเขาก็ต้องหางานอื่นทำด้วย แต่ด้วยความอดทนทู่ซีกับมันแล้วก็ปรับปรุงให้ดีขึ้น ต่อมาก็มีคนติดมีลูกค้าประจำมันก็เลยดีขึ้นมาเรื่อยๆต่อมาอีกเขาก็ขายอาหารตามสั่งด้วยเมียทำอาหารตามสั่งเขาก็ขายก๋วยเตี๋ยวขยายร้านออกไปแล้วก็มีลูกจ้าง นี่แหละที่ทำให้ฐานะของเขาดีขึ้นอย่างมากเหนื่อยก็ต้องยอม ลูกๆโตขึ้นก็ช่วยเหลือพวกเขาได้ช่วยงานในร้าน และเขาก็ส่งเสียให้ลูกๆได้เรียนหนังสือกันสูงๆเขาก็ถือว่าตัวเขาเองประสบความสำเร็จ เมื่อฐานะเป็นปึกแผ่นแล้วก็ลูกๆมีงานทำลูกสองคนก็มีครอบครัวกัน เมียเขาก็เป็นคนดีเสมอต้นเสมอปลาย ตัวเขาเองเมื่ออายุหกสิบก็จับธุรกิจอย่างหนึ่งที่เพื่อนสนิทออกปากชวน ก็เลยเข้าหุ้นกับเพื่อนคนนั้นอยู่ที่จังหวัดชลบุรี มันอยู่กันคนละทิศคนละทางแต่ก็ดำเนินงานกันได้เพื่อนคนนี้ก็ไว้วางใจได้ เขาก็มักจะต้องเดินทางไปชลบุรีอยู่บ่อยๆเดือนสองเดือนก็ไปชลบุรีสักทีพักที่บ้านเพื่อนช่วงนี้แหละ ทำให้เขาได้พบเจอผู้หญิงคนหนึ่ง ผู้หญิงคนนี้ผิวขาวชื่อสิรินทิพย์ ต่อมาก็ได้เป็นเมียน้อยของเขาหล่อนอายุสี่สิบปีในขณะที่ตัวเขาเองอายุหกสิบห้าปีเข้าไปแล้ว วัยมันห่างกันออกจะมากหน่อยแต่เขาก็ถือว่าเป็นโชคของเขาที่มีเมียน้อย และหล่อนก็เป็นผู้หญิงที่หน้าตาดีอีกต่างหาก นางสิรินทิพย์คนนี้ไม่ใช่สาวใหญ่ธรรมดาแต่เป็นแม่ม่ายเคยมีครอบครัวมาแล้ว แต่ว่าสามีเก่าเสียชีวิตแล้วก็ทิ้งทรัพย์สมบัติเป็นบ้านแบ่งห้องให้เช่าเอาไว้ นายชุมพลไม่ได้ปิดบังฐานะความเป็นอยู่เขาบอกนางไปหมดถึงครอบครัวความเป็นอยู่ของเขาทางเชียงใหม่เพราะว่าเขาจริงใจกับนางมาก พอนายชุมพลมาชลบุรีเขาก็ไม่ไปพักบ้านเพื่อนแล้วแต่มาอยู่ที่บ้านของนางสิรินทิพย์เมียน้อยคนนี้ แต่ด้วยความแก่ชราของเขาพละกำลังก็มีไม่พอที่จะทำให้นางสิรินทิพย์พึงพอใจ นางจึงมักจะรู้สึกว่ามันไม่อิ่มหนำสำราญอะไรเลย ก่อนนั้นเพื่อนคนหนึ่งของนางได้เคยแนะนำหนุ่มคนหนึ่งให้เจอกันที่ร้านอาหาร แต่ว่าในตอนนั้นนางรู้สึกไม่ชอบขี้หน้าหนุ่มคนนั้น แล้วหลังมาจากนั้นอีกนาน นานจนนางสิรินทิพย์ตกเป็นเมียน้อยของนายชุมพลแล้ว ชายหนุ่มคนนั้นได้โคจรมาเช่าห้องพักอยู่ที่บ้านเช่าของนาง นางได้พบได้เห็นได้เจอหน้าเจอตากับเขาทุกวันก็ว่าได้ก็พูดกันคุยกันอยู่บ่อยๆหนุ่มคนนั้นเขาชื่อนายสาธรเคยเป็นตชดและเขาอายุยี่สิบเก้าปีเท่านั้น มันต่างจากนายชุมพลอย่างมากอีกทั้งร่างเขาก็สูงใหญ่ผิวเข้มหน้าตาเขาก็ถือว่าอืมพอใช้ได้หน่วยก้านเขาก็ไม่เลวเลย ส่วนนายชุมพลนะคนละเรื่องนะแก่ก็แก่เนื้อตัวก็ออกจะอ้วนอ้วนบวมบวม ผมบนหัวก็บางและงอกอีกต่างหากอีกทั้งท่าทางก็ดูไม่เข้าท่า ด้วยความที่เห็นหน้ากันบ่อยๆและคุ้นเคยกันบ่อยๆและเขาก็ส่งสายตาท่าทีชัดแจ้งชัดเจนเหลือเกินว่าเขาน่ะชอบพอนางชนิดที่ว่าไม่มีอะไรจะปิดบังทั้งสิ้น นางก็เกิดความรู้สึกบางอย่างกับเขา จนในที่สุดก็ถึงขั้นแอบลักลอบได้เสียกัน มันเกิดหลายหนหลายครั้งจนนับครั้งไม่ถ้วน ก่อนนายชุมพลจะมาเขาก็มักจะโทรบอกนางก่อนทุกทีนางก็รู้ละว่าเขาจะมา พอเขามานางก็ทำตัวเป็นปกติไม่ได้แสดงพิรุธแต่อย่างใด เขามาอยู่ไม่กี่วันเขาก็ต้องกลับไปเชียงใหม่ นางก็ไม่ได้อนาทรร้อนใจแต่อย่างใด นายชุมพลมาก็เป็นเมียนายชุมพล พอนายชุมพลกลับไปก็ไปหลับนอนหาความสุขกับนายสาธร ส่วนนายสาธรนั้นก็รู้อยู่แก่ใจว่าตนเองเป็นคนตีท้ายครัวเขา ก็ไม่ได้พูดอะไรรอแต่ว่านายชุมพลกลับไปเมื่อไหร่เมื่อนั้นแหละเขาก็จะได้ครอบครองนางสิรินทิพย์ ได้มีโอกาสกระหนุงกระหนิงกับนาง นานซะยิ่งกว่าผัวตัวจริงของนางซะอีก อาชีพของนายสาธรนั้นเรียกได้ว่า ไม่มีก็ยังได้เพราะว่าเขาไม่ได้ทำมาหากินอะไรเป็นชิ้นเป็นอัน ไปจับของมาได้ก็เอาไปปล่อยได้บ้างไม่ได้บ้างแล้วแต่ว่าจะมีโชคหรือไม่มี แต่จะมีโชคหรือไม่เขาก็ไม่อดตายแล้วก็มีที่ซุกหัวนอนอยู่แล้ว ตอนมาอยู่ใหม่ๆก็เสียค่าเช่าตอนหลังก็ไม่ต้องเสียแล้วแถมยังมีเงินมีทองหยิบยื่นให้จากเจ้าของห้องเช่าซะอีกด้วย พอนายชุมพลคล้อยหลังไปเขาก็เข้าไปหานางสิรินทิพย์ที่บ้านหลังใหญ่ อันอยู่ไม่ห่างจากบ้านหลังที่นางแบ่งให้คนเช่าแล้วก็เขาเช่าอยู่เนี่ย เวลาที่นายชุมพลมาเขามองจากหน้าต่างห้องเช่าเขาเห็นความเป็นไปที่บ้านหลังใหญ่ได้ไม่ยากเย็นอะไรเลย เขาก็ยังเคยนึกเหยียดหยามว่านายแก่มาแล้ว นางสิรินทิพย์ก็เรียกเขาอย่างเงี้ย บ้านสองหลังนี้มันมีแค่รั้วไม้เตี้ยๆขวางกั้นเท่านั้นแต่มันปิดกั้นสายตาอันซอกแซกของเขาไม่ได้หรอก พอไอ้แก่ไปแล้วเขาก็ได้ไปคลุกอยู่ที่นั่นตลอดวันตลอดคืนเหมือนกับเป็นบ้านของตัวเขาเองอย่างนั้นแหละ นายชุมพลเวลาที่เขามาเขาชอบไปนั่งกินกาแฟที่ร้านใกล้ๆปากซอยในตอนเช้าๆนั่นก็คือแหล่งข่าว เป็นศูนย์รวมข่าวและศูนย์กลางการนินทาชาวบ้าน ชาวบ้านก็นินทากันจนความลับระหว่างนางสิรินทิพย์กับนายสาธรเข้าหูเขา ชาวบ้านกลุ่มนั้นก็อาจจะจงใจส่งข่าวให้เขารู้แต่ไม่กล้าจะมาพูดกับเขาตรงๆก็เลยแกล้งทำเป็นคุยกันทำเป็นว่าไม่เห็นเขานั่งหัวโดอยู่ตรงมุมร้าน สายๆวันนั้นเองนายชุมพลก็ออกอุบายว่าจะต้องรีบเดินทางกลับเชียงใหม่มีธุระจะต้องจัดการเกี่ยวกับเรื่องของลูกๆเมื่อนายชุมพลออกจากบ้านไปแล้วนางสิรินทิพย์ก็เปิดบ้านรับนายสาธรที่รอเวลาอยู่แล้วเข้าไปกินไปนอนในบ้าน นางก็ทำเหมือนอย่างเคยแหละ แต่พอค่ำนายชุมพลก็กลับมาอย่างเงียบกริบใช้กุญแจสำรองไขเข้าไปในบริเวณบ้านแล้วก็เข้าทางประตูหลังบ้าน จนมันทำให้เขาได้เห็นภาพบาดตาบาดใจก็เกิดมีปากเสียงกันขึ้นในทันที นางสิรินทิพย์ทำมารยาว่าโดนนายสาธรบุกเข้าปลุกปล้ำและขับไล่นายสาธรออกไป เสร็จแล้วก็เปิดเบียร์เย็นๆหากับแกล้มเอามาเลี้ยงดูกินกันอย่างสำราญอารมณ์เพื่อปรับความเข้าใจกัน ปรับความเข้าใจกันแล้วก็เรียบร้อยดิบดีนายชุมพลก็นอนหลับไปที่บนเตียง ทีนี้หลังจากโดนไล่ตะเพิดออกมาจากบ้านนายสาธรออกมานั่งกินเหล้าจนเมาที่ร้านใกล้ๆบ้านคิดนั่นคิดนี่ไปเรื่อยๆพอเมาได้ที่ก็ย้อนกลับไปที่บ้านและดอดเข้าบ้านทางประตูหลังที่มันเปิดแง้มอยู่ เขาเห็นนายชุมพลนอนหงายหลับปุ๋ยอยู่บนเตียงในสภาพที่นุ่งผ้าเช็ดตัวอยู่ผืนเดียว ก็ใช้ค้อนอันใหญ่ที่หยิบฉวยเอามาจากใต้บันไดเงื้อขึ้นสุดแขนทุบหัวนายชุมพลเสียงดังโพละ หัวกะโหลกแตกเลือดมันสมองไหลทะลักดิ้นชักกระตุกอยู่เดียวเดียว โดนเข้าไปทีเดียวก็ตายต่อหน้าต่อตานางสิรินทิพย์ที่ยืนจ้องดูอยู่ข้างประตู แล้วหลังจากนั้นก็ช่วยกันจับศพแต่งแล้วจัดกระเป๋าเดินทาง เอาศพห่อผ้ายางใส่ท้ายรถเก๋งของนางสิรินทิพย์ออกจากบ้านไปทิ้งอำพรางคดี ทิ้งศพเอาไว้ที่ริมถนนสายเปลี่ยวห่างไกลชุมชน นายสาธรเป็นคนลากศพลงจากรถแล้วก็ลากเข้าไปในป่าหญ้ารกสูงท่วมหัวข้างถนน แล้วก็เอากระเป๋าเดินทางไปทิ้งไว้อีกที่หนึ่งซึ่งห่างไกลจากจุดที่ทิ้งศพ แต่ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจก็สามารถคลี่คลายคดี พบศพทิ้งในพงหญ้าข้างถนนนี้ได้ รวบตัวทั้งคู่มาสอบสวน สอบเค้นอย่างหนักจนยอมเปิดปากรับสารภาพ เหตุที่นายชุมพลต้องมาจบชีวิตลงในลักษณะเช่นนี้เพื่อนๆที่รู้จักนายชุมพลมานานก็พากันคิดว่ามันเป็นเพราะเวรกรรม ที่เขาได้เคยกระทำเอาไว้กรรมนั้นมันตามมาสนองเขา มันเนื่องจากในช่วงหนึ่งของชีวิตที่เขายังต้องขวนขวายสร้างฐานะอยู่นั้นเขาเกิดตกงาน ร้านอาหารที่เขาทำกับเมียอยู่ตอนนั้นมันเลิกกิจการ ในตอนนั้นเขามีลูกสองคนแล้วและเมียเขาก็ไม่มีงานทำขายก๋วยเตี๋ยวด้วยรถเข็นก็ขายไม่ดีเลย เขากับเมียก็ตกอับอย่างหนัก ตกงานสองคนอย่างนี้ก็มันก็จนปัญญาเขาก็ต้องทำมาหากินชนิดที่ว่าเอามันทุกอย่าง ยกเว้นเรื่องผิดกฎหมาย งานอย่างนั้นเขาไม่คิดจะทำไม่คิดจะไปยุ่งเกี่ยวกับมัน เขาจนแต้มจริงๆถึงก็ต้องไปรับจ้างฆ่าสัตว์เป็นคนฆ่าหมูที่โรงฆ่า เขาลงมือฆ่าหมูทุบหัวมันด้วยค้อนอันใหญ่ๆฟาดลงไปใส่หัวมันมันก็ทรุดหวบลงไปนอนชักดิ้นชักงอ แล้วเขาก็แทงคอมันด้วยมีดปลายแหลมยาวๆเขาทำมันด้วยความจำเป็นไม่ได้ว่าทำเพราะอยากจะทำ จึงทำได้แค่ช่วงสั้นๆ ทนต่อการกระทำของตัวเองไม่ไหว ทนต่อสภาพอันน่าสยดสยองไม่ไหวทนต่อความรู้สึกของตัวเองไม่ไหว มันเป็นงานที่ทำให้จิตตกอย่างหนักเขาทำงานนี้ต่อไปไม่ได้อีกแล้ว แต่เวรกรรมมันไม่ละเว้นนะครับมันก็ตามติดมาสนองเขาจนได้ในบั้นปลายของชีวิตนี่เองครับ สมใจนี่มีพี่สาวคนหนึ่งชื่อนิดเป็นลูกของป้า นิดคนนี้ชั่วมาก เมื่อตอน สมใจอายุสิบสี่นี่พี่นิดเนี่ยอายุสิบแปดนะ พี่นิดคนนี้เรียนหนังสือไม่ทันจบปวชก็ต้องออกเพราะว่าไม่ไปเรียน เพียงแต่ออกจากบ้านแล้วก็ไปแวะที่ไหนก็ไม่รู้ อาจารย์เรียกแม่ของพี่นิดไปหลายหนจนในที่สุดพี่นิดก็ไม่ได้เรียน พอไม่ไปเรียนก็อยู่ไม่ติดบ้านออกตะลอนไปกับเพื่อนชื่อมิ้น เรียกว่าคนเป็นพ่อเป็นแม่นี่ปวดหัวมากพูดจาสั่งสอนจนไม่อยากจะพูดอีกแล้ว ไม่ปล่อยก็เหมือนปล่อยจะไปหัวหกก้นขวิดที่ไหนก็ไม่ไปตาม ไม่ไปเรียกกลับบ้านอีกแล้ว พี่นิดไม่ได้ทำงานอะไรแต่แปลกที่มีเงินใช้ พี่มิ้นเพื่อนกับพี่นิดก็เหมือนกันเห็นซื้อข้าวของเครื่องใช้กันน่าเสียดายเงิน แต่งตัวกันเก่งเขียนคิ้วทาปากกันแดงชัดนะ ได้ยินคนแถวบ้านเขาพูดกันว่าอีเด็กสองคนนี่มันหน้าตาดีแต่มันแรดหน้าดู พวกเขาไม่ค่อยได้ให้สมใจเข้าไปยุ่งด้วย เวลาเขาคุยกัน สมใจเข้าไปนั่งใกล้ๆก็จะไล่ แล้วก็เรียกสมใจว่าอีเด็กบ้านี่อีเด็กบ้านี่ไปห่างๆนะจะถีบเปรี้ยง สมใจก็ต้องรีบหนีมา กลางเดือนสิงหาคมหลายสิบปีมาแล้ว วันนั้น สมใจแปลกใจมากพี่นิดมาพูดดีด้วย เอ่ยปากชวนซ้อนท้ายมอเตอร์ไซค์ไปเที่ยวกัน แล้วก็จะซื้อเสื้อผ้าให้ด้วยนะถ้าหากว่า สมใจชอบแล้วก็จะพาไปเลี้ยงขนมด้วยโอ้ย สมใจก็ดีใจสิแต่ก็ประหลาดใจนี่เป็นความฝันหรือความจริงกันแน่ วันนั้นก็พี่มิ้นเนี่ยไปด้วยตอนนั้นมันเกือบจะค่ำแล้วแกทำการบ้านเสร็จก็กำลังสบายใจ สมใจก็นั่งกลางพี่นิดเป็นคนขับพี่มิ้นนั่งประกบท้าย ระหว่างทางพี่นิดก็ชวนคุย เรื่องเสื้อผ้าเรื่องกางเกงยีนเรื่องรองเท้า พี่นิดก็ขับพาเข้าไปในตัวเมืองขับวนไปวนมาสองสามรอบเหมือนกับมองหาอะไรสักอย่าง แล้วอยู่ๆก็เลี้ยวรถเข้าโรงแรมม่านรูดเลย สมใจก็ตกใจถามว่าเข้ามาทำไมอ่ะ พี่นิดก็บอกว่าเข้ามาดูอะไรหน่อย เข้าไปในห้องแกไม่เคยเข้ามาก็มองไปดูทั่วๆว่ามีอะไรบ้างแป๊บเดียวเท่านั้นผู้ชายกลางคนหัวล้านเข้ามา ก็ตรงเข้ามากอดอ่ามากอดสมใจ พี่นิดกับพี่มิ้นเนี่ยแวบออกจากห้องไปทันที สมใจก็เรียกให้ช่วยด้วยสองคนนั้นก็ไม่สนใจเลย ไอ้ผู้ชายหัวล้านรุ่นราวคราวเดียวกับลุงก็กอดปล้ำใช้กำลังข่มเหงสมใจอย่างทารุณโหดร้าย แกก็ดิ้นไม่หลุดร้องให้คนช่วยก็ไม่มีใครมาช่วยเลย มันก็ข่มขืนจนสำเร็จเสร็จเรื่องชั่วๆของมัน สมใจรีบจัดเสื้อผ้าจะวิ่งหนีออกไป พี่นิดก็เปิดประตูพรวดเข้ามาตามมาด้วยพี่มิ้นไอ้หัวล้านมันก็ควักเงินยื่นให้พี่นิดไปสามพันแล้วก็ออกไป สมใจก็ร้องไห้แล้วต่อว่าพินิจ แต่พินิจไม่ฟังกลับข่มขู่ใหญ่เลยว่าอย่าไปบอกใครนะ เรื่องนี้เสื่อมเสียมากถ้าบอกก็เสียชื่อเอง อายเพื่อนอายคนนะจะถูกพ่อแม่เฆี่ยนตีแล้วเกลียดชังด้วย พี่มิ้นก็ช่วยพูดกันขู่สมใจเป็นการใหญ่ พินิจพูดอีกว่าถ้าเอาเรื่องนี้ไปบอกใครนี่จะตบให้คว่ำนะนะ สมใจก็กลัวมากทำอะไรไม่ถูก แล้วพี่นิดก็ยื่นแบงค์ห้าสิบให้ใบหนึ่ง ปรากฏว่าสมใจกลายเป็นเหยื่อกามไปแล้วนะแกก็ทุกข์ทรมานใจมาก เพราะว่าพินิจกับเพื่อนไม่ปล่อยให้แกเป็นอิสระเลย พออยู่มาวันหนึ่งก็ไปดักที่หน้าโรงเรียนตอนโรงเรียนเลิกแล้วก็ข่มขู่พาไปขายตัวอีกแล้วก็ไปอีกเรื่อยๆสมใจไม่รู้ว่าผู้ชายคนนั้นเป็นใครมาจากไหน แต่บางทีได้ยิน พี่ๆเนี่ยเขาเรียกเสี่ยเสี่ยบางคนก็เรียกป๋า มันเกิดขึ้นหลายหนจนกระทั่ง สมใจทนไม่ไหวก็ขัดขืนผลก็คือโดนตบตีกระทืบจนกระทั่ง สมใจไม่กล้าขัดขืนอีก ก็เห็นว่าค่าตัวบางทีก็ได้ถึงหมื่นห้าแต่ ที่ พินิจให้ก็ทีละห้าสิบบาทบางทีก็ร้อยหนึ่งบางทีก็สามสิบ จนกระทั่งพ่อของสมใจสังเกตเห็นว่าสมใจเนี่ยไม่เหมือนก่อนตามธรรมดาเรียนดีไม่เหม่อลอย ไปเรียนทุกวันไม่ป่วยไม่ขาด แต่ว่าสมใจกลับไม่กล้าไปเรียนเพราะการไปเรียนจะถูกพี่ไปดักลากตัวไป พ่อก็ถามว่าทำไมไม่ไปเรียนอ่า สมใจก็บอกไม่สบายมันหลายครั้งเข้าพ่อกับแม่ก็สงสัยมาก แม่ก็ถามสมใจตรงๆว่ามีอะไรให้บอก สมใจก็ร้องไห้โฮบอกแม่ว่าฉันเจ็บท้องน้อยไปหมดแล้วแม่ แม่ถามว่าไปโดนอะไรมาอ่า สมใจก็ไม่อยากบอกแม่เลยเพราะว่ากลัวพวกนั้นแล้วก็กลัวแม่เกลียดแล้วก็กลัวอายคนอื่น แต่แม่ก็ปลอบใจแล้วขอให้บอกแม่เถอะไม่ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นแม่ก็จะยังรักไปจนวันที่แม่ตาย แกก็เลยตัดสินใจเล่าให้แม่ฟังแม่ตกใจเรียกพ่อมามาหารือกัน แล้วพ่อกับแม่ก็พาสมใจไปแจ้งความที่โรงพัก หลังจากนั้นเจ้าหน้าที่ก็ตามหาตัวพี่นิดกับพี่มิ้นอ่าไม่เจอหรอกเพราะว่าญาติญาติกันนั่นแหละเตือนสองคนให้ไหวตัวหนีไปก่อน จากวันนั้นพี่สองคนนั้นก็หายตัวไปไม่กลับมา พ่อกับแม่พยายามหาข่าวว่าไปหลบซ่อนกันอยู่ที่ไหนพวกป้าก็ปกปิดกัน สมใจอายเพื่อนไม่กล้าไปเรียนหนังสือ พ่อก็เลยย้ายสมใจไปเรียนที่โรงเรียนใหม่อีกแห่งหนึ่ง แกก็พยายามลืมเรื่องที่มันเกิดขึ้นพ่อกับแม่ก็ดี กับสมใจมากไม่เคยพูดเรื่องที่มันเกิดขึ้น ผ่านมาแล้วก็ผ่านเลย อ่าแกก็ซึ้งในความรักของพ่อแม่จนบอกไม่ถูก แกก็เรียนหนังสือจนจบปวสแล้วก็ได้ทำงาน แต่เรื่องที่แกโดนทำครั้งเมื่ออายุสิบสี่ปียังอยู่ในใจแล้วก็ยังอยู่ในความทรงจำของเพื่อนบ้าน พอ สมใจจะมีแฟนสักคนเขาก็เกิดรู้ความจริงนั้นเขาก็หายหน้าไป อ่าสมใจก็นึกรู้ว่าเพราะอะไร คนที่บอกว่า สมใจเป็นสาวที่ด่างพร้อยไม่ใช่ใครที่ไหนก็ญาติญาติทางฝ่ายพี่ตัวแสบอ่าพี่นิดนั่นแหละ เกี่ยวกับเรื่องเลวร้ายที่เกิดขึ้นกับสมใจนั้นในตอนนั้นพวกป้าเขาก็พูดกันว่ายังไงรู้ไหม เขาพูดกันว่าเรื่องแค่นี้ไม่เห็นจะต้องไปแจ้งความเลยเห็นไหมว่าคนเรานี่เป็นยังไง เรื่องไม่เกิดกับตัวหรือว่าลูกของตัวก็มักจะพูดเหมือนกับว่ามันไม่ใช่เรื่องสำคัญใหญ่โตเรื่องเล็กเท่าขี้เล็บอ่า นี่ขนาดว่า สมใจก็มีศักดิ์เป็นหลานคนหนึ่งของพวกเขาพวกเขาก็ยังพูดอย่างนี้คิดอย่างนี้ เห็นไหมว่าญาติญาตินี่มันแย่ยิ่งกว่าแย่ซะอีก พี่สุดชั่วนี่หายไปห้าปี ก็ส่งลูกสาวสองขวบมาให้ป้าเลี้ยง สองตายายก็ก้มหน้าก้มตาเลี้ยงไปน่าสงสารเด็กมากหน้าตาน่ารักแต่ไม่มีพ่อ ได้ข่าวว่าพ่อของเด็กไม่รู้ว่าเป็นใครคนไหนกันแน่ แล้วก็มีข่าวของพี่มิ้นเพื่อนรักของพี่นิดด้วยว่าไปอยู่ที่ญี่ปุ่นถูกพวกแก๊งค้าผู้หญิงลวงไปบังคับขายตัวอยู่ที่โน่น แต่ข่าวเกี่ยวกับพี่นิดกลับไม่รู้อยู่แห่งหนตำบลไหน จนวันหนึ่งพี่นิดกลับมา สมใจก็นับนิ้วทันทีว่ามันกี่ปีผ่านไปแล้วปรากฏว่าสิบกว่าปีแล้ว มาพร้อมกับหน้าตาที่ทรุดโทรมจำแทบไม่ได้ผอมผิวพรรณไม่มีน้ำมีนวล ชาวบ้านเห็นก็ซุบซิบทันทีพี่นิดคงจะต้องเป็นโรคร้ายอะไรสักอย่าง มันเป็นจริงซะด้วยพี่นิดเป็นเอดส์ พ่อแม่ของสมใจเห็นสภาพพี่นิดแล้วก็ไม่พูดอะไรกันเลยแค่มองตากันเท่านั้นนะนะ สมใจไม่ไปยุ่งไปเกี่ยวอะไรด้วยเลยแม้ว่าจะเจ็บปวดแค้นใจกับเรื่องเก่า แต่ก็เห็นว่าพี่นิดนี่กำลังจะตาย เขาเล่ากันว่าพี่นิดบ่นไม่มีเงินรักษาตัว ลูกสาวพี่นิดเห็นแม่แล้วไม่เข้าหายิ่งรู้ว่าแม่เป็นเอดส์ก็ยิ่งรังเกียจ พี่นิดก็บ่นกลุ้มสุดๆบ้านมันอยู่ใกล้กันมองก็เห็นกันสมใจไม่อยากมองไปทางนั้นนะไม่อยากเห็นพี่นิดแต่บางทีก็เห็นโดยบังเอิญ พี่นิดมองมาแกก็มองไปเห็นกันแต่แกก็รีบเบือนหน้าหนีมองทางอื่นทำเป็นไม่รู้ไม่เห็น ส่วนใหญ่ตอนเย็นๆที่ สมใจกลับมาจากทำงานแกก็จะเห็นพี่นิดนั่งเหม่อลอยที่ระเบียงบ้าน แกก็ไม่รู้ว่าพี่นิดคิดอะไรอยู่แต่เดาว่าก็คงจะเรื่องป่วยแหละ เราก็อยู่ส่วนเราเขาก็อยู่ส่วนของเขาไม่ยุ่งเกี่ยวกัน แม่ของสมใจก็ตัดญาติขาดมิตรกับทางโน้นไปตั้งแต่มันเกิดเรื่องเลวทรามต่ำช้าโน่นแล้ว พี่นิดกลับมาอยู่บ้านได้ไม่นานก็เกิดเรื่อง ตีสามคืนนั้นมีเสียงกรีดร้องของผู้หญิงดังลั่นแหวกความมืด ปลุกผู้คนในละแวกให้ตื่นขึ้นมาด้วยความงุนงงสงสัยว่ามันเกิดอะไรขึ้น เสียงกรีดร้องนั้นทำให้คิดว่าผู้หญิงถูกฉุดคร่าข่มขืน แสงไฟแดงฉานที่ในสวนหลังบ้านพินิจ พ่อแม่ญาติญาติเขาก็วิ่งไปดูกันอ่าสมใจก็ได้แต่มองจากบ้าน เห็นแสงไฟแต่ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้น เสียงกรีดร้องนั้นเงียบหายไปแล้วก็มีแต่เสียงพ่อแม่พินิจเรียกหาให้เอาน้ำไปดับเอาน้ำไปดับ ตะโกนซ้ำๆกันสิบยี่สิบครั้ง ไฟมอดดับแล้วก็มีเสียงร้องไห้โฮโฮของป้าอ่าทำไมทำอย่างนี้ทำไมถึงทำอย่างนี้ฮะลูกเอ้ยความจริงก็คือ พินิจ เอาน้ำมันเบนซินห้าลิตรอ่าเอามาอาบ แล้วก็จุดไฟเผาตัวเองในสวนหลังบ้านกลางดึกสงัดพร้อมกับมีกองกล่องกระดาษเก่าๆเศษกิ่งไม้แห้งๆเสื้อผ้าเก่าๆของวินิจเอง กองสุมให้มันช่วยเป็นเชื้อเพลิงเผาผลาญตัวเอง เหลือแต่ร่างที่หงิกงอดำๆกองอยู่ในกองเถ้าถ่านพวกนั้น แล้วก็มีแกลลอนใส่น้ำมันเปล่าๆกลิ้งอยู่ใกล้ๆนั้นด้วย สมใจจะไม่โกหกหรอกว่าคิดอะไรกับเรื่องนี้ สมใจไม่ได้นึกอโหสิอะไรทั้งสิ้น เพียงแต่คิดว่ามันเป็นกรรมที่พินิจสมควรจะได้รับ จากการกระทำของตัวพินิจเองที่ก่อกรรมทำเข็นเอาไว้กับสมใจ กรรมสนองในชาตินี้เลยไม่ต้องรอถึงชาติหน้า แม่มันมาชนิดทันอกทันใจดีแท้ๆ